และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเจ็ด ประเภทเพลงไทยสากล สาขาศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมในปีนี้ ได้แก่ คุณวริศ วริศ คงสุวรรณ
ครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทาง คมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะครับผม ไม่คิดว่าจะได้จริงๆนะครับผม ดีใจมากๆครับ ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับผมขอบคุณครอบครัวขอบคุณเพื่อนๆรุ่นพี่ น้องๆอาจารย์ทุกๆคนที่คณะนะครับผมที่คอย support ในสิ่งที่ผมทำแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนที่เคยทำงานด้วยกันมาครับผมที่มีส่วนทำให้ รางวัลนี้เกิดขึ้นมาได้ครับ แล้วก็ขอบคุณ แฟนคลับทุกๆคนครับที่คอยสนับสนุนงานที่ผมทำสัญญาว่าจะไม่หยุดทำเพลงขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับวริศ วริศ คงสุวรรณครับ ผลงานเพลงของเขา
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่แล้ว
ครับชื่อวริศนะครับเป็นศิลปินอิสระภายใต้ มิว บี เค เค จากวัดดักครับผม
วันนี้ได้รับรางวัลอะไรอะคะ
วันนี้ได้รับรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมครับผม
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับรางวัลนี้
ดีใจมากๆครับคือไม่เกินความคาดหมายครับคือไม่ได้คิดว่าจะได้จริงๆก็ขอบคุณมากๆ
ให้กล่าวขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดนิดนึงค่ะ
ครับก็ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดนะครับผมแล้วก็คณะกรรมการทุกๆท่านที่ เลือกผมเป็นศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมปีนี้ครับก็ ขอบคุณจริงๆครับ
ก็ให้ฝากผลงานนิดนึงนะคะ
ครับก็ฝากผลงานนะครับตอนนี้ก็ มีอัลบั้มที่เพิ่งปล่อยไปชื่อ Will You นะครับผมก็สามารถเข้าไปฟังกันได้ในทุกๆช่องทางสตรีมมิ่ง แล้วก็ดู เอ็ม วี ทุกๆตัวได้ใน YouTube ครับผมสามารถเข้าไปติดตาม ข่าวสารต่างๆนู่นนี่ทางเพจได้แล้วก็เพจชื่อว่าชื่อวริศเลยครับ V A R I S แล้วก็ทาง Instagram ก็ได้ครับผม V ห้าตัว A R I S แล้วก็ หลังจากนี้ก็จะมีงานออกมาเรื่อยๆถ้าไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับ